พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันเสาร์ที่ 17 ธันวาคม คริสตศักราช 2022 คำพยานชีวิตโดยคุณแอนดรา ลาอุม ซาเรมา เอสโตเนีย ในหัวข้อเรื่อง พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัย อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ 15 ข้อ 21 ถึง 28 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 91 ข้อ 9 ถึง 11 เพราะท่านได้กระทำให้พระเจ้าผู้เป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้า คือองค์ผู้สูงสุดเป็นที่อยู่ของท่าน ไม่มีการร้ายใดๆจะตกมาบนท่าน ไม่มีภัยมาใกล้เต็นท์ของท่าน เพราะพระองค์จะรับสั่งเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ในเรื่องท่านให้ระแวดระวังท่านในทางทั้งปวงของท่าน คุณแอนดราลาอุมเป็นพยานว่า
เมื่อลูกสาวไปเรียนที่เมืองอื่น ดิฉันต้องอยู่คนเดียวเป็นครั้งแรกในชีวิต นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ดิฉันเคยชินกับการดูแลลูกสาว และสอนเธอ เราใช้เวลาเกือบทั้งหมดร่วมกัน ด้วยเหตุนี้ แม้จะเป็นเรื่องที่ยากที่จะต้องแยกจากลูกสาว แต่ก็จำเป็นเพราะนี่คือวิถีชีวิตปกติ ในทางตรงกันข้าม ลูกสาวของดิฉันเต็มไปด้วยความหวัง ความฝัน และความตื่นเต้นยินดีที่จะได้รับอิสระ ในฐานะพ่อแม่คริสเตียน ดิฉันชื่นชมยินดีในการอธิษฐาน ทุกวันดิฉันวางใจให้ชีวิตของลูกสาวอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า และขอให้พระองค์คุ้มครองและให้สติปัญญาแก่เธอ แม้ว่าลูกสาวของดิฉันจะเป็นผู้ใหญ่และอาศัยอยู่ในเมืองอื่น แต่การอธิษฐานเป็นวิธีหนึ่งที่ดิฉันสามารถดูแลเธอต่อไปได้ตลอดเวลา ดิฉันพบว่าการอธิษฐานยังให้กำลังและช่วยให้ดิฉันปรับตัวเข้ากับบทบาทใหม่ของชีวิต ข้อคิดสำหรับวันนี้ คำอธิษฐานของข้าพเจ้าค้ำจุนคนที่ข้าพเจ้ารักและเสริมกำลังแก่ข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน คนหนุ่มสาวที่ย้ายที่อยู่อาศัย ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่สามารถไว้วางใจได้ ว่าผู้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายรักกำลังอยู่ในการดูแลของพระองค์ ขอทรงปกป้องและอวยพรผู้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายรักทุกวัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ